นี้ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรใดๆนะทุกคน อันนี้แบบ real ๆมากเห็นไหมคะ ดูตา ดูหางตา ระดับหางตา อันนี้คือหางตาตัวเอง เอาตาตัวเองเป็นหลักนะ หางตาลากผ่านหางคิ้ว แล้วดันขึ้นไปแบบนี้เลยเนี่ยลายนี้เลย วันนี้นะคะส้มจะมาแชร์เทคนิคการนวดยกหางตา แล้วก็นวดยกหนังตาที่ตกๆนะคะ ซึ่งหลายๆคนกำลังประสบปัญหาอยู่ณตอนนี้นะ สวัสดีค่ะทุกคนพบกับส้มอีกแล้วในช่อง Rasita Beauty Official นะคะ วันนี้นะคะส้มจะมาแชร์เทคนิคการนวดยกหางตา แล้วก็นวดยกหนังตาที่ตกๆนะคะ ซึ่งหลายๆคนกำลังประสบปัญหาอยู่ณตอนนี้นะ ใครนะคะที่กำลังมีปัญหาในเรื่องของหนังตานะคะ หนังตาเหี่ยว แล้วก็หนังตาเนี่ยตกลงมานะทำให้ใบหน้าของเราเนี่ยดูเศร้าๆ แล้วก็เสียโหงวเฮ้งนะคะบางคนเนี่ยอายุยังน้อยอยู่เลยก็เป็นแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเรามาแชร์เทคนิคนี้แล้วก็ทำไปด้วยกันค่ะ เหมาะสำหรับคนที่กลัวเข็มงบน้อยนะคะ แล้วก็อยากดูแลตัวเองอยู่ที่บ้าน อยากดูแลตัวเองแบบธรรมชาติ แนะนำค่ะ ปรับโหงวเฮ้งให้ใบหน้าด้วยมือเปล่ากันค่ะ อย่างแรกเลยสิ่งที่เราต้องมีนั่นก็คือครีมทารอบดวงตา เชื่อไหมคะทุกคนว่าอันนี้เป็นสิ่งที่ส้มได้ยินมามากที่สุดเลย หลายๆคนนะเข้ามาปรึกษาส้มในเรื่องของการที่ใต้ตาเนี่ยมีปัญหานะ มีริ้วรอย มีรอยค้ำ ใต้ตาบวม หนังตาตก หางตาตก นู่นนี่นั่นแบบเยอะมากๆนะ ปัญหาเกี่ยวกับรอบดวงตา แต่สิ่งหนึ่งที่ส้มถามไปแล้วเจอปัญหาจริงๆก็คืออะไรรู้ไหมคะทุกคน ก็คือบุคคลเหล่านี้ประมาณ 85% ไม่ทา eye cream จริงๆ เหมือนกันแดดเลย กันแดดก็สำคัญมากๆ eye cream ก็เช่นเดียวกันนะคะ ถ้าเราไม่อยากมีปัญหาเหล่านี้ในอนาคตข้างหน้าหรืออนาคตกันอันใกล้เนี่ย ก็ควรจะดูแล เมื่อใดที่เราเริ่มทาสกินแคร์ ก็ควรจะทาครีมรอบดวงตาไปด้วยนะคะ ใครที่ตอนนี้มีปัญหาอยู่แล้วลืมในการดูแลในเรื่องของการทาครีมใต้ตาไปก็แนะนำว่าให้ ทานะคะ ไปซื้อแบบที่เหมาะกับตัวเรานะที่มันช่วยในเรื่องปัญหาที่เรามีอย่างเช่นช่วยในเรื่องของการกระชับลดริ้วรอยนะคะ บางคนอาจจะมีรอยค้ำอะไรก็ว่าไปนะคะ ไปซื้อมาถูกแพงไม่ว่าแต่ให้ทานะคะ นี่นะคะ เดี๋ยววันนี้ส้มจะนวดด้วยทรีทเมนต์ Angel Eye ก่อน เขาเป็นทรีทเมนต์ Under Eye รอบดวงตานะคะ ช่วยลดถุงลดริ้วรอยโดยเฉพาะนะคะทุกคน ส้มก็จะทา ใครไม่มี Angel Eye แนะนำให้ใช้ ครีมของคุณเลยนะปกติ ลงไปเลย คือเวลาที่ส้มมีปัญหาอย่างเช่น ถ้าส้มมีปัญหาในเรื่องหนังตาตกของถุงใต้ตาหรือหนังตาตกนะคะ ส้มก็จะเลือกผลิตภัณฑ์ที่มันเหมาะกับปัญหาที่เรามีใช้ในตอนนั้นนะคะ แต่ถ้าเป็นการนวดตาหรือว่าการทำทรีทเมนต์ฟื้นฟูใต้ตา ส้มก็จะชอบใช้ตัวนี้ ทีนี้ทาครีมให้ชุ่มนะคะ แล้วก็อย่าให้แห้งเด็ดขาดเลยเนาะเราก็ทาไปประมาณนี้นิดเดียวค่ะ อย่างส้มก็ทานิดเดียว วันนี้บริเวณที่เราจะนวดนะคะ ก็จะเป็นบริเวณตรงนี้หนังตานะคะ ทุกคนเห็นไหมหนังตาเห็นไหมคะ มันจะมีความยืดหยุ่นแบบนี้ ถ้าสมมุติว่าวันหนึ่งมันคล้อย มันก็จะคล้อยมาประมาณแบบนี้เห็นไหมคะ ตาเราก็จะตกลงมานะคะ ทีนี้นะคะเราจะนวดตรงนี้นะคะ ให้มันดูกระชับขึ้น เสร็จแล้วนะคะ เราจะมายกหางตาบริเวณนี้นะคะ ลายในการยกหางตา บางคนเวลานวดนวดปุ๊บออกมาแบบนี้ ถูกต้องไหมคะ เป็นลายนี้ จากตรงนี้จากหางตามาจนถึงออกมาแบบนี้เอียงขึ้นประมาณ 45 องศา แต่ถ้าทุกคนอยากให้มันยกขึ้นนะคะ อยากให้มันยกขึ้นหางตามันชี้ขึ้น อันนี้คือหางตาตัวเอง เอาตาตัวเองเป็นหลักนะ หางตาลากผ่านหางคิ้ว แล้วดันขึ้นไปแบบนี้เลยเนี่ย ลายนี้เลย หางตาลากผ่านหางคิ้วแล้วดันขึ้นไปเวลานวดให้ยกแบบนี้ นวดยกแบบนี้ มันจะทำให้ตาของเราเนี่ย ดูแบบชี้ขึ้นไปแล้วยกขึ้นไปทำให้หางตาของเรายกขึ้นไปแบบสวยๆนะคะ บริเวณแรกที่เราจะนวดก็คือหนังตานะคะ เพราะว่าหนังตาเราแบบตกใช่ไหมนะคะ ก็ใส่เสื้ออายไปนิดนึง ถ้าทุกคนลองการนวดยกขึ้นแบบนี้แล้วรู้สึกว่ามันยังไม่ขึ้นใช่ไหมคะ ลองวิธีนี้เอามือนะคะวางแบบนี้ แล้วก็จับนี่เอาฐานมือรองตรงนี้เพื่อรองน้ำหนัก แล้วก็ใช้2นิ้วก็คือนิ้วนางกับนิ้วกลางนะคะ นวดยกขึ้นแบบนี้มันจะมีแรงที่จะดึงขึ้นไปมากกว่าการที่ยกขึ้นไปแบบนี้ใช่ไหมคะ เราก็นวดขึง ยกดึงเป็นวงรีเห็นไหมคะ ยกขึ้นแบบนี้อ่ะเห็นไหม2 3 4 15 ครั้งค่ะ ถ้าครีมใต้ตามันแห้งให้ใส่เพิ่มนะคะทุกคน 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 ใครที่หนังตาตกมากๆเหี่ยวมากๆนะคะ ก็เพิ่มไปสัก 20 ครั้ง ต่อมานะคะเราจะมานวดนะคะ ตั้งแต่แนวนี้นะคะ หางตาผ่านหางคิ้วแล้วไล่ตรงขึ้นไปแบบนี้ เพื่อยกหางตานะคะ ก็ขยับมือมาสักนิดนึงนวดค่ะ 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นะคะ อันนี้จุดที่ 1 จุดที่ 2 ก็คือหางคิ้ว 1 2 3 6 7 8 ทีละ 10 ครั้งนะคะ 10 1 2 3 จุดที่ 3 ค่ะ 4 5 6 7 8 9 และ 10 โอเค ต่อมานะคะเราก็จะมาลูดขึ้นนะคะจำเอาไว้เลยนะ อย่างที่ส้มบอกว่าถ้าอายครีมมันแห้งในขณะที่เรานวดนะคะ เติมค่ะ ไม่ต้องไปแบบหาอะไรมาเติมอย่างเช่นบางคนไปแตะน้ำไปแตะอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ไม่ต้องแตะนะทุกคน เพราะว่าถ้าเราอยากนวดอยากแก้ปัญหาให้เขาอะค่ะ มันก็ ต้องลงทุนกับเขานิดหนึ่งไม่ต้องไปเสียดายนะคะ เอามานะคะหันข้างค่ะ เราจะใช้ตรงนี้ เอามือด้านหนึ่งจับตรงนี้นะคะเพื่อไม่ให้เวลาที่เราลูดขึ้นข้างบนแล้วตรงนี้มันยกขึ้นไปตามแบบนี้นะคะเราก็จับยึดลงมาเบาๆแบบนี้นะคะไม่ต้องแบบลากออกมาแบบนี้นะคะจับเบาๆแบบนี้ยึดเอาไว้แล้วใช้ตรงนี้นะคะวางเห็นไหมคะแล้วลูดค่ะแนวที่ส้มลูดส้มจะลูดตรงนี้เห็นไหมคะก็คือบริเวณหางตาหางคิ้วไปจนถึง ไรผมด้านบนแบบนี้นะคะแนวตรงขึ้นไปอ่ะ ลูดหนึ่งเห็นไหมคะพอเราลงน้ำหนักบริเวณนี้มันจะยกได้ดีกว่า <laughs> พอเราลงน้ำหนักอ่ะทุกคนดู พอเราลงน้ำหนักบริเวณนี้มันจะยกได้ดีกว่าเราใช้มือลูดขึ้นไปแบบนี้นะคะอ่ะเอียงนะแล้วก็ปึ๊บยกขึ้นไป1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ทุกคนดูค่ะ ทุกคนดูว่ามันยกไหม <laughs> ทีนี้แนวที่2ก็คือบริเวณหนังตานะคะแนวแรกคือตรงนี้ไล่ขึ้นไปด้านบนตรงนี้นะคะแนวที่2ก็คือหนังตาตรงขึ้นไปแบบนี้นะคะจับเหมือนเดิมนะคะ อันนี้เราอาจจะจับไว้แบบนี้ก็ได้นะคะแต่อันนี้ไม่มีผลละในการจับตรงนี้นะคะ ลูดปุ๊บลงน้ำหนักตรงๆตรงนี้นะคะตรงนี้นะลูดยกขึ้นไปนับ1 2 3ใครที่แบบ เพิ่งเริ่มทำ ก็ค่อยๆ ที่เดิมอ่ะทีนี้ให้ทุกคนดูค่ะอันนี้ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรใดๆนะทุกคนอันนี้แบบ real ๆมากเห็นไหมคะ ดูตาดูหางตาระดับหางตาทุกคนดูค่ะข้างนี้ดูเห็นไหมพอส้มมาไม่ค่อยได้ดูแลมันก็จะตกเป็นเรื่องธรรมดานะการนวดมันต้องทำเป็นประจำแต่สิ่งหนึ่งของข้อดีของมันเลยถ้าเราทำเป็นประจำอะเวลาเรามานวดอะแป๊บเดียวมันจะขึ้นเลยคือมันแบบจะยกง่ายนะคะแล้วยิ่งถ้าทำเป็นประจำเนี่ยหน้าเราจะ ดีขึ้นเร็วนะคะเห็นไหมให้ทุกคนดูเห็นกันจะๆไปเลยค่ะทุกคนเห็นไหมคะนี่ นะคะ อันนี้ส้มแบบไม่ทำอะไรเลยนะ เห็นไหมคะเนี่ยตาข้างเนี้ยหางตาเห็นไหมยังตกอยู่เลยส่วนตาข้างนี้ดูทุกคนมันยกขึ้นไปเห็นไหมคะถ้าเราอยากจะให้หนังตาเรายกแบบเนี้ย เราต้องแบบว่าไปให้คุณหมอช่วยนะคะแต่หนังตาของคนเราอะหรือว่าหางตาของคนเราอะก็จะยกได้ในตามสภาพโครงหน้าของเราซึ่งมันก็จะดีแล้วก็เหมาะกับหน้าเราอยู่แล้วนะคะอย่างน้อยอะไม่ให้มันตกลงมาแล้วเสียโหงวเฮ้งก็พอหรือว่า เวลาเราไปไหนอะถ้าตาเราตกมันจะดูหน้าแบบเศร้าๆหรือไม่สดชื่นใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นก็มันเป็นการปรับพลังงานให้เราด้วยนะคะทุกคนปรับในการแบบว่าเฮ้ย energy ในการแบบเฮ้ยมันรู้สึกแบบดูสดใสขึ้นแล้วก็โหงวเฮ้งที่ดีขึ้นนะคะอ่ะให้ทุกคนดูใกล้ๆเลย เห็นชัดไหม นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวเรามานวดข้างนี้กันนะคะส้มติดใช้ตัว Angel Eye นะคะ เพราะว่าเวลานวดอ่ะ มันนวดมันได้ feel ดี <laughs> แล้วก็ มันเป็นทรีทเมนต์อ่ะ มันเหมาะกับการนวดการฟื้นฟู ส้มก็เลยเอามาใช้ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ มันยกขึ้นเลยทุกคน แต่ถ้าเราอยากให้มันยกขึ้นไปอีกอ่ะ ก็เน้นท่านี้เรายกขึ้นไปเพิ่มจำนวนเซตขึ้น นะคะ เนี่ยก็จะประมาณนี้เห็นไหม ครั้งแรกอะค่ะทุกคนมันก็จะดูยกดูดีแบบนี้แหละ แต่ถ้าคุณแบบว่าอยากให้มันอยู่แบบนานๆ คุณจะต้องทำเป็นประจำ ทำให้กล้ามเนื้อคุณแข็งแรงนะคะ มันก็จะยกขึ้นไปได้แบบว่าค่อยๆเปลี่ยน ค่อยๆยก ค่อยๆแบบ เข้าที่เข้าทางนะคะ ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆเราทำแค่ครั้งสองครั้งแล้วเราบอกเฮ้ยหลังจากทำกลับมาตกอีกแล้ว อันนั้นเป็นเรื่องธรรมชาติเลยเนี้ยทำได้ทุกวัน 5 นาทีไม่เกินในการทำนะคะ ก็ใครที่มีปัญหาหนังตาตกจริงๆแล้วอยากดูแลในเรื่องเนี้ยก็ ให้เวลากับตัวเองนะ 5 นาทีในทุกๆวันนะคะ ลองทำดู พอมันเริ่มดีขึ้นแล้วก็ค่อยๆห่างในการทำนะคะ มันเริ่มดีขึ้นให้สังเกตตัวเองนะคะ ส้มไม่สามารถไปบอกได้ว่าคนนั้นคนนี้ดีขึ้นหรือยัง ให้เราสังเกตตัวเราเอง ถ้ามันเริ่มแบบดีขึ้นเราโอเคนะคะ ก็จะเหลืออาทิตย์ละ 3 ครั้ง หรือเราอาจจะปล่อยไปก่อนก็ได้ แล้วถ้าเราเริ่มมีปัญหา หรือว่าเราเห็นว่าเราคอยสังเกตอะเนาะ มันเริ่มกลับมาอีก เราก็ใช้วิธีเนี้ยดูแลไปนะคะ ส้มหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะ ใครที่มีปัญหานี้ก็อย่าลืมเอาไปลองทำกันดูนะคะ วันนี้ส้มลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ชอบใช่กดไลค์แชร์ แล้วก็ Subscribe นะคะ มีอะไรก็คอมเมนต์คุยกันด้านล่าง อย่าลืมลองไปทำกันดูนะคะ วันนี้ส้มลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ